อันที่สองครับ
อืม
สาม อันนี้อันที่สี่ครับพอดีอันไม่ได้ระบุว่าต้องกางเกงถุงเท้าอย่างแต่เขากับบางคนก็เอามาแค่เสื้ออย่างครับ
เอาไม่ได้กลาง
นี่แบบที่เจ็ด แปด
ต้องเจ็ดสิบปลายแล้วเอาขึ้นมาแล้วมาวางเรียงแล้วก็
เอาที่มันโหวตสูงสุด
ใช่ครับง่ายดี
อ่า ผมเขียนไว้ว่าเดี๋ยวนะครับจำนวนคนคลิกกด
เฮ้ย
สี่พันกว่าครั้งสี่พัน
คนเลยกดหลายครั้งเลยกดกด
บางคนอาจจะกด อันที่ได้เยอะที่สุดนี่ประมาณสามร้อยกว่าครั้งนะครับกดไลค์
ที่หนึ่งที่
สองสู่สี่ครับอยู่ที่สองร้อยแปดสิบสองร้อยเก้าสิบครั้ง
งั้นเราสอง
คุณต้องมาอยู่กรุงเทพบอกเลย ก็คุณก็นั่งเครื่องมาเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวผมจ่ายค่าเครื่องบินให้
ไปไหนคนเนี้ย
ดูดู
ผมยังงงว่าเอ๊ะนี่มันคิดเวลแล้วมันร่อนแร่ไงแล้วผม
เป็นอันดับห้า
สิบสามขีดศูนย์สี่นี่กี่คะแนน
สิบสามขีดศูนย์สี่ห้าสิบเจ็ดจุด
ต่างกัน
นิดเดียวครับ
โอเคชัดเจนโปร่งใส
เดี๋ยวผมดูไอ้สิบสามศูนย์สี่มีไหนวะ
สิบสามศูนย์
มียี่ห้าศูนย์
เพราะว่า
หนึ่ง
สิบสาม
ไหนมันแบบเข้าตากรรมการ
ไม่ไม่แต่เขาจะให้มอบโลกเลยเขาสองเลย
อันเดียวอ่ะ
เขาคืออันเดียวไปที่หนึ่ง
นี่แบบที่หนึ่งอันนี้คือได้ที่หนึ่ง
เอา ก่อนเลยครับ
เอาเลยครับ
โอเคนี่นะครับหนึ่งสองสาม โอเคนะครับ